ขออนุโมทนาบุญนำกันเด้อบ่าวโจ้สิเฮ็ดบุญโดยการส่งบัวบกโขดไปวัดไปให้หลวงพ่อไปปลูกประดับความสวยงามครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโจ้สิไปหาบัวบกโขดไปทำบุญครับพี่น้องพอดีมีหลวงพ่อนะครับอยู่วัดหนึ่งนะครับเพิ่นขอมานะครับ ผมบ่าวโจ้ก็เลยถามมา เอาหลายบ่ครับบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าแล้วแต่โยมครับ ผมบัดนี้บ่าวโจ้ก็ก็เลยอยากทำบุญครับเนาะหามาหลายแล้วก็อยากทำบุญบ้างครับเดี๋ยวสิไปหาบกโขดไปถวายหลวงพ่อนะครับ ผมส่งมาให้เพิ่นอยู่วัดครับ มาลุ้นน้ำบ่าวโจ้ครับ ผมว่าจะได้จักหัวครับไปไปลุ้นกันครับพี่น้อง มามาพี่น้องพอแล้วครับ ผมอู้เขามากับหมานะครับมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดบุญ เขามาเพิ่นก็ให้เห็นเลยครับนี่ เขามาพอเลยพี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้นี่อู้ แหกสามเงียงเลยพี่น้อง เอามาลุ้นเบิ่งพี่น้อง ต้นแรกแหกหมานครับผม นี่ละบ่าวโจ้ เสียวไปทำบุญครับได้จักต้นก็เสียวไปทำบุญครับมื้อนี้ มารอลุ้นบ่าวโจ้ไปเด้อครับเด้อ ฮึบ อืมต้องค่อยๆขุดครับฝ่าบ่ได้ ไงบ่ดอกหัวนี่ อืม ทรงสีไงอยู่เลยพี่น้องเด้อ จักงามบ่งามอ่ะ บ่โจขุดมา ขนาดหลวงพ่อยังอยากได้ครับ มันเอาไป ใส่กระถางโชว์ วัดงามๆมันมา เอ้า โอ้หัวบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่ากะ หัวงามอยู่ครับนี่แหละเอาไปให้เพิ่น เพิ่นสิเอาไปโชว์ตั้งโชว์โชว์ความสวยงามสิล่ะ เอาหัวเล็กแหกหมานครับพี่น้องหัวนี้อยู่น้ำกันครับ นี่อยู่น้ำกันครับหัวหนึ่งนี่มาลดมาลุ้นเบิ้ง สิงามบ่ นี่ครับใบตั้งอยู่นี่ ขึ้นเฮี้ยงกันเลย ฝนตกใช่ครับอู้ มาแล้ว อืม หัวนี่เกิดพอใช้ได้อยู่ครับพี่น้องอู้ นี่พอใช้ได้อยู่ เอา ได้สองหัวเลยพี่น้องมองเดียวได้สองหัวเลยมีอีกด้วยครับนี่ เดี๋ยวพ่อโจจะให้เบิ้งหัวนี่ครับ ดูหัวใหญ่ป่ะ นี่เห็นแต่หากว่านี่ครับ หัวนี่ว่าใหญ่พี่น้องพี่น้องไม่พี่ครับ พี่พี่เบิ้งหัวพี่ เจ้า นี่บ่รู้ว่าสิใหญ่ป่ะหัวนี่ เบิ้งทรงก็สีนิดหน่อยนี่ดอก นี่ หัวหน่อยพ่อโจบ่ครับ แต่เบิ้งน้ำพุ่นตัวอยู่ใกล้ๆกันนี่ละนี่หัวนี่ มาเบิ้ง มันเทียบมันกับบ่หูดอกว่า เห็นใบจังซี่นี่อาจจะหัวใหญ่ก็ได้ อืม อู้หัวงามเลยพี่น้อง คนน่ะ งามอยู่ครับ โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่ มีอีกบ่ หัวหนึ่งครับ อู้มันออกอยู่ไกลๆกันเลยตอนนี้ หัวนี่มันขึ้นขึ้นอยู่กับ อันนี้ใช่ปะ ขึ้นอยู่กับต้นไม้ครับ โอ้หัวนี่บ่งามไปเบิ่งหัวพุ่นครับ พุ่นหัวพุ่นงามกว่า เดี๋ยว อู้ อยู่เป็นดงเลยพี่น้องเดี๋ยว งามเบิ่งหัวนี่ หัวนี่เอามาลุ้นเบิ่งครับหัวนี่อาจจะใหญ่ก็ได้ครับ โอ้หัวนี่หัวหน่อย หัวหน่อยเบาพี่น้อง หัวหน่อยเบาโจเสียเอาไว้คือเก่าครับให้ปล่อยเขาไง ครับ มาเบิ้งพี่อีก ทั้งพุ่นทั้งพุ่นเห็นในเบียบทั้งพุ่น หัวหนึ่ง ยุ่งขาต้นไม้ครับเบิ้งเบิ้ง หัวนี่สิเบิ้งช่วงสีไงอยู่ครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับโคนไม้ต้นไม้ครับผม มาเบิ้งครับ เนี่ย เห็นไหมนี่ นี่ขึ้นอยู่กับเงาไม้ครับใบมันบักยางไงเลย มามาลุ้นเบิ้งพี่น้อง อาจจะเป็นหัวแปลกๆก็ได้ครับ อืม จับถึงแล้วจับถึงแล้ว เจ้าจีหัวใหญ่บ่ มาลุ้นมึงกันเด้อ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วพี่น้องมาแล้วอู้ บ่ใหญ่ดอก มันก็พอได้อยู่ครับนี่ละเพิ่นเอาไปเบิ้ง ใบมันเนาะเอาไปเลี้ยงเบิ้งใบมันครับ เอา มาแป๊บเดียวได้สี่หัวแล้วพี่น้อง กุ้มเดียว ไปสี่หัวเลยครับพี่น้อง เอา ไปอีกแล้ว เอามาพี่น้องมาพออีกแล้วหัวหนึ่งครับ นี่ ต้นนี้ขอบแดงเลยครับเด้อ นี่พี่น้อง ตั้งทีดีเลย นะ โอ้คือหมันแต่มือเนี่ย มาสิหาไปทำบุญคือคือได้ดีเลยพอดีเลยครับ นี่ครับ เบิ้งหัวใหญ่บ่แต่หัวใหญ่บ่โจก็เสียเอาไปครับ บ่ใหญ่ก็สิเลี้ยงไว้ต่อครับ อู้ เอาอันนี้หัวหัวแปลกๆครับพี่น้องจังสีกับใส่ง่ายเหมือนกันครับ นี่แหละเอาไปตั้งกันสิเห็นว่าครับนี่ เวลาเขาใส่กระถางก็ใส่โชว์เครื่องหัวสีหัวเขาสิตั้งกันสิครับงามพี่น้องงามสีหัวสีงามครับ บางคนก็มักขอบแดงแบบนี้ครับ อีกหัวหนึ่งทางในครับพี่น้องคุณอยู่ข้างในครับ เอามาเอาเบิ้ง คุณ นี่ครับหัวนี้ หัวนี้ขอบขาวครับพี่น้อง ขอบขาวครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละมันเกิดอยู่ใกล้ๆกันครับ มาเบิ้งมาเบิ้ง เป็นไง อื ดินกันเหนียวเหนียวพี่น้อง อู้จับถือหัวนี่แค่นี้ตัวนี้ อู้ อู้หัวใหญ่ตัวนี้พี่น้องอู้ อู้ หัวใหญ่เสยพี่น้อง อู้ เอา โอ้ขนาดจะเฮ็ดบุญนี่คือได้ดีแต่ว่า คุณน่ะแป๊บเดียวพี่น้องหกหัวแล้ว สองสี่หกเอาอีกจักสี่หัวก็พี่น้องให้มันได้จักสิบหัวนะครับเนาะ เอามาใส่กับเก้าหัวครับผมเอาเก้าหัวครับมื้อนี้บ่าวโจสีหายมันได้ฮอดเก้าหัวแล้วก็สิส่งไปให้หลวงพ่อครับทำบุญครับพี่น้องไป ผมเบิ่งอีกครับ มามาพี่น้องมาเบิ่งหัวที่เจ็ดครับ นี่ หัวนี้ใบงามอยู่ครับ ใบงามบ่รู้ว่าสิหัวใหญ่บ่พี่น้องไหมมาเบิ่ง หัวใหญ่ปานใดก็เอาไปเลี้ยงเอาครับ ถ้าน้อยหลายมันก็บ่บ่งาม นี่ครับ หัวใหญ่บ่ อู้ พอได้อยู่ตัวครับพี่น้องมื้อนี้ล่ะ อู้นี่กำลังงามครับผมนี่ล่ะหัวกำลังหัวนิยมครับผมเอาเจ็ดหัวแล้วพี่น้อง สอง สี่หกเจ็ดครับอีกสองหัวพ่อพี่น้องมื้อนี้ตั้งใจเอามือ นี่พ่อเอาเก้าหัวมาครับ เลขสวยเลขเก้า ไปไปเบิ่งอีกจากสองหัวพ่อครับพี่น้องหัวที่เท่าไหร่หัวที่แปดที่น้องหัวนี่ หัวนี่หัวที่แปดครับพี่น้อง ฮะ หัวที่แปดหัวที่แปดปึ๊บ ของามๆเด้อนี่อู้งัดขึ้นมาฟอได้ครับพี่น้อง นี่เอาพอได้ยีดอกครับใส่กระถางงามๆมันก็ใบพอใบมันขึ้นมันจะงามเองครับพี่น้องเหลืออีก หัวสุดท้ายครับพี่น้องอีกหัวสุดท้ายครับผมมามาเบิ่งครับหัวสุดท้ายครับผม นี่ละอู้หาไปหามามืดเสยครับดีครับเดี๋ยวไฟเข้ามานำนี่ครับหัวนี่ครับมันดุนเบิ่งครับพี่น้องเอาหัวใหญ่บ่ใหญ่กับเสียวละครับเพราะมันมืดแล้วครับผม เอาพองามๆครับ มันดุนเบิ่ง หัวสุดท้ายแล้ว ฮะ ถ่ายแล้วเด้อ นี่งามๆไปเด้อ ขอยังงามๆไปเด้ออู้ไงตัวนี้ อู้พี่น้อง อู้ บ่โจได้บัวบกโขดไปทำบุญแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหัวสุดท้ายหัวที่เก้าครับ นี่ละ บ่โจตั้งใจเข้ามาป่าเพื่อจะหาบกโขดเก้าหัวไปทำบุญครับตอนนี้ก็ทำได้แล้วพี่น้องมาเบิ่งครับผมนี่หัวสุดท้ายแปลกพร้อมครับพี่น้องนี่เป็นตองรองอยู่นี่ครับนี่เอานี่มันออกครับแต่เขาปรุงขึ้นมาไหมครับปรุงขึ้นมาไหมเขาสีงามกว่าเก่าพี่น้อง เอาโอเคเลยครับเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อบ่าวโจสิเฮ็ดบุญโดยการส่งบัวบกโขดไปวัดไปให้หลวงพ่อไปปลูกประดับความสวยงามครับ ขอให้คลิปปังๆขอให้คลิป เฮงๆขอให้คนเขาเบิ่งหลายๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สาธุอนุโมทนาน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผมไปเอาไปส่งหลวงพ่อกันมาเนี่ยอู้ดีใจหลายครับผม ไป ไปล่างแพ็คของดีๆ ส่งเพิ่นครับ ไปพี่น้องไปขอบคุณหลายๆครับผมไป เอาตอนนี้ เดี๋ยวโทรหาหลวงพ่อก่อนครับพี่น้องก่อนที่ส่งของก่อนครับตอนนี้เตรียมของมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิลองโทรหาแล้วมันก่อน เที่ยงกว่าเลย นมัสการครับหลวงพ่อครับ
อ่า
อ่า พอดีที่ส่งอันบัวบกโขดไปให้ครับผมที่ทักมาในเฟซนะครับ บ่าวโจ้ครับผม
โอ้แต่
บ่าวโจ้ครับ
บาโจ้อะ
ครับผมกำลัง
มาแล้วบอกส่งมาแล้วบอก
ครับกำลังกำลังกำลังจะไปส่งครับผม
นะเออเออ
ครับ
ที่อยู่มีแล้วเนาะ
ครับครับอยู่อยู่ในเฟซที่ที่ส่งมาให้ใช่ไหมครับ
เออเจ้าหัวลุงมาเลย
ครับผมครับเดี๋ยวผมผมส่งไปให้เก้าหัวนะครับหลวงพ่อครับ ผมก็กินครับผมก็ต้มกินอยู่ครับ แก้
นะ
ปวดเมื่อยบำรุงกำลังเนี่ยครับ
เออเออดีคือกัน
ครับส่งส่งให้ฟรีครับผมบ่ได้คิดอิหยังครับบ่ได้คิดค่าส่งค่าอะไรครับ
ก็ ส่งกับ เคอรี่บอกว่าส่งกับอย่าง
เคอรี่ครับเคอรี่ครับ เดี๋ยว
เคอรี่เนาะ
ครับผมเดี๋ยวใกล้ๆถึงวันเดี๋ยวเคอรี่เขาจะโทรหาครับ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ขอบคุณหลายๆล่วงหน้าเด้อ
ครับผมครับ จะไปส่งให้ตอนนี้เลยครับ
อ่าอ่าได้ได้
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับอ่าอ่าเจริญพร
สาธุครับ ไปส่งให้หลวงพ่อกันพี่น้อง มื้อนี้เพิ่น สิลองเอาไป ต้มเป็นยาพะนะวะก็ลองให้เพิ่นไปกินบ้างครับเพื่อมันดีขึ้นเนาะไปอนุโมทนาบุญกับบ่าวโจ้เด้อผู้ใด เห็นคลิปนี้ก็สาธุนำเด้อครับเด้อ ไป ส่งกัน ส่งให้เรียบร้อยครับผมส่งให้หลวงพ่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งครับเพิ่นไปรับจากมือภายในมือใดครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ